อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้อ่าเราจะมาหาจุดศูนย์กลางแล้วก็รัศมีนะครับ โดยโจทย์ที่เขาให้มาก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ สี่ x บวก แปด y บวก สิบเอ็ด เท่ากับศูนย์เนี่ยเป็นสมการวงกลมหรือไม่ เราก็ดูสมการวงกลมนะครับ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก ax บวก by บวก c อ่าหน้าตาเหมือนกัน อันนี้แสดงว่าตัวเนี้ยเป็นสมการวงกลม เป็นสมการวงกลมนะครับอ่าตอนนี้เราตอบแรกสุด ต่อไปจุดศูนย์กลางที่มีพิกัด จุดศูนย์กลางเนี่ยสูตรเขาก็คือลบ a ส่วนสองกับลบ b ส่วนสองนะครับ เรามาดูว่า a เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ ax a เท่ากับลบสี่บวก by b แปด b แปด b แปด แล้วก็บวก c สิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้เราก็หาจุดศูนย์กลางได้นะครับ ก็คือจุดศูนย์กลางก็คือลบ a ลบสี่ส่วนสองลบแปดส่วนสองนะครับ ตอนนี้เราได้จุดศูนย์กลางแล้ว ลบสี่ส่วนสองเหลือลบสอง ลบสองคูณกับลบเป็นบวกสองนะครับ แล้วก็แปดส่วนสองเหลือสี่ สองลบสี่ อันนี้ก็คือตอบเราได้จุดศูนย์กลางแล้ว ต่อไปเรามาหารัศมีนะครับ รัศมีสูตรมีว่าหนึ่งส่วนสอง square root a กำลังสองบวก b กำลังสองลบสี่ c โดยที่ a กำลังสองบวก b กำลังสองลบสี่ c นี่ต้องมากกว่าศูนย์นะครับ จึงจะหารัศมีมันได้ ดังนั้นเราก็ตั้งสูตรเลย รัศมี r อันนี้ อันนี้คือจุด x y นะครับ รัศมี r เนี่ย หรือว่าจุด เอช เค ก็ได้ จุด เอช เค รัศมี r เท่ากับหนึ่งส่วนสอง square root a กำลังสองก็คือลบสี่กำลังสองบวก b กำลังสองก็คือแปดกำลังสองลบสี่คูณกับ c c สิบเอ็ดนะครับ มันจะได้เท่ากับหนึ่งส่วนสอง square root อ่ากำลังลบสี่กำลังสองเนี่ยลบเจอกำลังที่เป็นคู่มันจะเป็นบวกนะครับ ดังนั้นสี่สี่ได้สิบหกบวกแปดแปดหกสิบสี่ลบสี่คูณสิบเอ็ดได้ลบสี่สิบสี่นะครับ ต่อไปก็หนึ่งส่วนสอง square root สิบหกบวกหกสิบสี่เป็นเจ็ดสิบแปดสิบนะครับแปดสิบลบสี่สิบสี่เราก็ตั้งเอาแปดสิบลบสี่สิบสี่ตัดเหลือเจ็ดตัดเป็นสิบ สิบลบสี่เหลือหก เจ็ดลบสี่เหลือสามเท่ากับสามสิบหก square root สามสิบหกก็คือหกนั่นเองนะครับ มันก็จะเป็นหกส่วนสองนะครับหกส่วนสองหรือเท่ากับสามอ่าตอนนี้เราได้รัศมีสามแล้ว ตอนเนี้ยเราก็จะเอาไปใส่สมการวงกลมอีกทีนึงก็ได้นะครับ ก็คือ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ r กำลังสองนะครับ ตอนเนี้ยเราก็เอาเข้าไปใส่ x ลบ h h ก็คือสองทั้งหมดกำลังสองบวก y ลบ k k ลบสี่ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ r สามกำลังสองอย่างนี้นะครับ ดังนั้นตัวนี้มันจะได้ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองบวก y ลบเจอลบเป็นบวก y บวกสี่ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับเก้าอ่าอันนี้เราตอบแล้วนะครับ นี่คือสมการวงกลมนะฮะ โอเคสำหรับโจทย์ข้อนี้ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ